สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบแย้มในลักษณะนี้นะคะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาด สิบสอง มิล หรือว่าเบอร์สองค่ะ ก็จะเป็นลักษณะสีสันแล้วก็ลวดลายแบบนี้ค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการทำค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นทั้งหมดสองชุด โดยชุดที่หนึ่งจะเป็นริบบิ้นเส้นหลัก ริบบิ้นเส้นหลักนะคะ จะตัดความยาวอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว จำนวนสี่เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของริบบิ้นชุดที่สองจะเป็นริบบิ้นเส้นเสริม ริบบิ้นเส้นเสริมนะคะ จะตัดความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้ว จำนวน แปด เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเช่นเดียวกันค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นหลักทั้งสี่เส้นขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ ต่อไปพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ เก้า เซนติเมตร จากนั้นก็กดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้น และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ และต่อไปให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน โดยจะใช้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ จากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการทำเส้นหนึ่ง เส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน ต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่าง ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่หนึ่ง เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็พลิกแนวเส้นหงายขึ้นค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน เป็นการสอดจากด้านนอกเข้าไปด้านใน ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะกลีบในรูปแบบนี้ ต่อไปเส้นที่สองหมุนฐานเหรียญไปทางด้านซ้าย และริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ จบเส้นที่สองเริ่มเส้นที่สามหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และริบบิ้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนกันเลยนะคะ ก็ทำในรูปแบบค่ะ ทำในรูปแบบเดิมเลยค่ะ จนกว่าจะครบทั้งสี่มุมค่ะ จบเส้นที่สามเริ่มเส้นที่สี่หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ ก็ทำในรูปแบบเดิม เมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะประกอบตรงส่วนของริบบิ้นเส้นเสริมเข้าไปค่ะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของแนวเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวาตรงนี้นะคะ ดึงหลบโค้งเข้าหาตัว จากนั้นเพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นเสริมหยิบมาสองเส้นค่ะ จากนั้นนะคะจับด้านปลายให้ชิดกันค่ะ ขนานกันในลักษณะนี้ แล้วก็เราจะสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบ สอดเป็นเส้นคู่เลยนะคะ จับคู่ในรูปแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปเลย ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดแต่ว่าไม่ให้ปลายเส้นโผล่ออกมานะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะเป็นแนวเส้นเรียงซ้อนกันสามเส้นในรูปแบบนี้ค่ะ จบมุมที่หนึ่ง เริ่มมุมที่สองหมุนฐานเหรียญไปทางด้านซ้าย เส้นแนวตรงด้านบนฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อนเหมือนเดิม จากนั้นก็สอดริบบิ้นเส้นเสริมสองเส้นเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดนะคะ จบมุมที่สองเริ่มมุมที่สามหมุนฐานเหรียญไปทางด้านซ้าย และมุมที่สามนะคะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน จบมุมที่สามเริ่มมุมที่สี่ค่ะ หมุนฐานเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และมุมที่สี่ก็ทำในรูปแบบเดิมเลยค่ะ และเมื่อเราสอดในส่วนของเส้นเสริมครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลาง โดยเราจะจับริบบิ้น เป็นครั้งละสามเส้นทั้งสี่มุมนะคะ เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่ง จะเป็นมุมที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ โน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาตามแนวเส้นในรูปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปมุมที่สองด้านล่าง นำมาทับมุมที่หนึ่ง มุมที่สามฝั่งขวา ทับ มุมที่สอง สุดท้ายมุมที่สี่ด้านบน ทับ มุมที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทุกมุมแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เพื่อนๆจับตรงศูนย์ของแนวเส้นตรงส่วนนี้นะคะ บิดไปทางด้านขวาครึ่งรอบ จากนั้น กดแนวเส้นให้ลงตรงกลางฐานพร้อมกับมือขวาดึงให้กระชับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงไม่กระชับนะคะ จะทำให้ตรงส่วนของเวลาเราสอดเก็บปลายเส้นจะทำให้ตรงส่วนของใจกลางดอกดีดออกได้นะคะ ต้องดึงให้กระชับมากที่สุด แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะจับปลายเส้นวนไปทางขวาสองรอบนะคะ พร้อมกับดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อครบสองรอบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้าง เริ่มต้นการทำค่ะเพื่อนๆ รอบนี้นะคะ เราจะทำในส่วนของกลีบรอบที่หนึ่ง ให้เพื่อนๆปล่อยแนวเส้นสามเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดออกมาค่ะ จากนั้น เส้นที่หนึ่งในการทำจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านในสุดที่เราปล่อยออกมาตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านในสุดเป็นเส้นแรกในการทำให้เพื่อนๆจับปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็พลิกแนวเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรง ปลายเส้นโผล่ชี้เข้าหาตัวดึงให้กระชับจัดระยะกลีบให้ได้ตามที่เหมาะสมแบบนี้ค่ะ จบเส้นที่หนึ่งต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านในสุดเหมือนเดิม ก็โค้งแนวเส้นในรูปแบบเดิมค่ะ แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราทำไปแล้ว ปลายเส้นก็จะโผล่ด้านล่างในรูปแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบ ให้ได้เท่ากัน หรือเพื่อนๆจะให้เหลื่อมออกมาให้ขยายกว้างออกกว้างออกไปเรื่อยๆก็ได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการจัดมุมของเราค่ะ และต่อไปในรอบนี้นะคะ เส้นที่สามก็โค้งกลีบในรูปแบบเดิม แล้วก็สอดเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราทำไปแล้วค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่เข้าไปด้านใต้สุดนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้ได้ระยะตามที่เราต้องการเหมือนเดิม ก็จะเป็นลักษณะกลีบซ้อนกันสามเส้นในรูปแบบนี้ ต่อไปมุมที่สองค่ะ หมุนฐานเหรียญไปทางด้านซ้าย และปล่อยริบบิ้นสามเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดออกมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำในรูปแบบเดิมเลยค่ะ สอดเก็บแล้วก็โค้งแนวเส้นในลักษณะเดิม จนกว่าจะครบทั้งสี่มุมค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบตามที่เราต้องการเลยค่ะ จบมุมที่สองนะคะ เริ่มมุมที่สามหมุนฐานเหรียญไปทางด้านซ้ายค่ะ และมุมที่สามนะคะ เราก็ปล่อยในส่วนของสามเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดออกมาเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ทำกลีบในรูปแบบเดียวกันวนไปค่ะ เริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านในสุดอีกเช่นเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้ตามที่เหมาะสมนะคะ จบมุมที่สามเริ่มมุมที่สี่หมุนฐานไปทางด้านซ้ายค่ะ และริบบิ้นเส้นที่มุมที่สี่ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกมุมแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บปลายเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดนะคะ มุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านบนให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่าง เพื่อนๆจะสอดทีละเส้น หรือว่าจะสอดทีเดียวทั้งสามเส้นเลยก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดค่ะ จบมุมที่หนึ่งนะคะ มุมที่สองทางด้านขวา สอดไปทางด้านซ้ายค่ะ และมุมที่สามด้านล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ และสุดท้ายมุมที่สี่ทางด้านซ้ายสอดไปขวาค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับจากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากมุมไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ